เดือนใหม่เริ่มด้วยสายฝน เดี่ยวใส่เสื้อคลุมกันฝนเขาเดินเข้าตึกเหมือนทุกวัน แต่หัวใจไม่เหมือนเดิม เขาเรียนรู้ว่าอะไรๆก็ไม่แน่นอนในโลกใบนี้ ฝ่ายบุคคลประกาศว่าโปรเจกต์ไตรมาสใหม่จะดันกลุ่มสินค้าดิจิทัล เดี่ยวถูกดึงไปเป็นตัวหลัก เขาทำเคสสั้นกระชับ พูดชัด จนผู้บริหารพยักหน้าโอเค
หลังประชุมเสียงข้อความดังขึ้น เขาเงยดู เบอร์ไม่เซฟ เดี่ยว เราอยู่นี่ ขอโทษที่หายไป มะนาว มือสั่นนิดเดียวแต่ใจนิ่งกว่าที่คิด เดี่ยวพิมพ์กลับ คุณโอเคไหม ยังไม่โอเค แต่ดีขึ้น ฉันมีลูกแล้วค่ะ เด็กผู้หญิงอายุ 6 ขวบ ฉันไม่ได้บอกตั้งแต่แรกเพราะกลัว กลัวเสียโอกาส กลัวถูกมองเป็นภาระ
กลัวจะมีปัญหากับอดีต วันนั้นที่มีคนโทร นั่นคือแม่ของฉัน เขาดูแลหลานอยู่แล้วเกิดเรื่องด่วน ฉันต้องไปทันที ฉันขอโทษที่ทำให้คุณสับสน เดี่ยวนั่งนิ่ง อ่านช้าๆทุกคำ ขอบคุณที่บอกความจริง ฉันยังไม่พร้อมให้คุณเจอตอนนี้ ฉันต้องไปจัดการเคลียร์ปัญหาส่วนตัว เอกสารเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดู และหาที่เรียนใหม่ให้ลูก ฉันไม่ได้หายไปเพราะไม่รู้สึกกับคุณ ฉันแค่ต้องหายไปเพื่อเป็นแม่ที่ดี
เดี่ยววางโทรศัพท์ลง เหม่อมองหน้าต่างที่ฝนเริ่มซา เขารู้สึกถึงความหนักแน่นแบบใหม่ ไม่ได้โรแมนติกพุ่งพล่าน แต่เป็นน้ำหนักของความเป็นจริงที่ต้องยอมรับ เขาพิมพ์ ผมเข้าใจ ผมจะไม่รบกวนถามให้คุณเหนื่อยใจ ถ้าอยากคุย ผมอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ขอบคุณนะเดี่ยว ข้อความสุดท้ายจากเธอในคืนนั้น
เวลาผ่าน โลกงานหมุนเร็วขึ้น เดี่ยวอัปเกรดสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน จัดโต๊ะใหม่ให้สว่างขึ้น ใส่แว่นกรองแสงดีๆ ปรับเก้าอี้ให้รองหลัง เขาเรียนคอร์สสั้นหลังเลิกงาน ลงมือจริงในโปรเจกต์ยาก รันตัวเลขออมเงินต่อ ไม่ได้เพราะรอใคร แต่เพราะสัญญากับตัวเองว่าจะพาชีวิตไปทางที่มั่นคง
เขายังแวะร้านเก่าที่เคยนั่งกับมะนาวเป็นครั้งคราว สั่งเมนูเดิม ลดหวานตามที่เธอชอบ บางคืนเขียนโน้ตสั้นๆ ใส่สมุดที่หน้าแรกว่า เป้าหมาย 14 เดือน เปลี่ยนบรรทัดใหม่ว่า เป้าหมาย คือชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล
เย็นวันหนึ่ง หลังพรีเซนต์งานสำเร็จ ทีมชวนไปฉลอง เขายกแก้วน้ำโซดา แทนแอลกอฮอล์ หัวหน้าตบบ่า โตขึ้นนะเรา เดี่ยวยิ้ม อาจเพราะผมรู้ว่า เวลาทำให้ผมเติบโตครับ บนทางกลับบ้าน ฝนพรำอีกครั้ง เขาเดินช้าๆ รับลมเย็น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดแชทของมะนาว เลื่อนไปจนถึงรูปที่เธอถ่ายกับแม่ของเธอ หน้าห้องครัวเล็กๆ ในบ้านต่างจังหวัด ทั้งหมดดูอบอุ่น
เขาเปิดหน้าแชทใหม่ พิมพ์ข้อความที่อยากถามตั้งแต่วันนั้นแต่ไม่เคยส่ง ถ้าวันหนึ่งคุณพร้อม ผมยังอยากพาคุณกลับไปกินกล้วยบวชชีของแม่อีกนะ เขาเว้นบรรทัดแล้วพิมพ์ต่อ และรู้จักลูกของคุณ ในฐานะคุณน้าคนหนึ่งที่เอ็นดูเขา เขายังไม่กดส่ง แค่นั่งมองบรรยากาศเย็นสบายตอนฝนตก แล้วเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋า ยังไม่ใช่ตอนนี้ เขาพูดกับตัวเอง
เดี่ยวกลับถึงห้อง เปิดไฟมุมเดิม แต่งตัวอยู่บ้านข้างเตียง วางหนังสือจิตวิทยาความสัมพันธ์ เขาล้างหน้า ชงชาคาโมไมล์ อัปเดตแผนการเงิน ลงบันทึกการวิ่ง และเขียนประโยคสั้นๆ ในสมุดอีกครั้ง การรอคอยไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการเดินต่อ โดยไม่กดดันใคร ให้ลำบากใจด้วย หลายสัปดาห์ต่อมา ในเช้าที่ฟ้าสว่าง บรรยากาศสดใส เดี่ยวเดินเข้าตึก เขาเงยหน้า เห็นเงาคุ้นๆ หน้าล็อบบี้ มะนาว ใบหน้าเหนื่อยล้า แต่สดใสเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ เธอทักเบาๆ เดี่ยวยิ้ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับที่ทำงานนะ เธอพยักหน้า ขอบคุณที่ไม่ถามอะไรตอนฉันยังไม่ไหว ตอนนี้ฉันเริ่มตั้งหลักได้แล้ว คุณว่างไหม เย็นนี้คุยกันหน่อยไหม เดี่ยวถามสั้นๆ เธอเพียงพยักหน้า ได้สิ พวกเขาเดินผ่านประตูกระจกเข้าไปพร้อมกัน ไม่ได้จับมือกัน แต่เดินข้างๆ กัน ทุกอย่างกลับมาดูปกติในความหมายใหม่ แต่มีหัวใจที่หนักแน่นอยู่ข้างใน เย็นวันนั้นที่ร้านเดิม เสียงผู้คนคลอเบาๆ เดี่ยววางโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะ มะนาวยิ้ม ยังสั่งเมนูเดิมไหม อืม เขาตอบ ได้ครับ วันนี้อยู่คุยนานได้ไหม มะนาวหัวเราะน้อยๆ ได้ค่ะ
ยังมีคำถามมากมายที่เดี่ยวยังไม่ได้ถาม และเขาเลือกปล่อยให้คำถามบางข้อค่อยๆ ตอบช้าๆ ให้เวลาเฉลยคำตอบ ฝนหยุดแล้ว ดาวเริ่มมา เดี่ยวแหงนมองฟ้า คราวนี้โลกดูสดใส ไม่หยุดหมุนอีกต่อไป มันหมุนอย่างปกติในแบบที่คนสองคนต่างเรียนรู้จะซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อกัน และซื่อสัตย์ต่อเวลา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องกาดำด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ